สวัสดีครับ Honda HRV นะครับ ก็มาติดตั้งจอ Android นะครับ รุ่นท็อปนะครับ ยี่ห้อ Kansas นะครับ แบบเดิมนะครับ รุ่น เค เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ความละเอียด หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ รองรับ Apple CarPlay นะครับผม ซี พี ยู แปด Core นะครับ แล้วก็ลอง รองรับใส่ซิมได้นะฮะ ใส่ซิม สี่จี นะครับผม เป็นเวอร์ชัน Android สิบ นะครับ อ่า นะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เราดูนะครับ มันจะไวมากนะครับ เปิด YouTube ขึ้นมา ดูเห็นไหมครับ ปุ๊บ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  ไม่ต้องรอแบบ ต้องรอโหลดนี้ให้เสีย ให้เสียลมนะครับ อ่า ต่อมา มาดูที่ Google Map นี่ครับ นี่หลักๆที่เราใช้อยู่ สองสาม ตัวนี่แหละครับ นะครับ อ่า นี่ข้ามก่อน ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ อ่า นี่รอสักครู่หนึ่ง เรายังไม่ได้ลงทะเบียน โอเค ปล่อยไปก่อน เรามาดูกล้องมองหลัง อ่า นี่มันมาแล้ว จับพิกัดเร็วมากนะครับ อ่า กดไป แฟชั่นไอแลนด์ อ่า แฟชั่น อ่า กดเข้าไปนะครับ อ่า ปื๊ดไป สตาร์ท โอเค โอเค แบ่งสองหน้าจอได้นะครับผม นี่ แล้วก็ Google Map ไป อ่า นะครับ มาฟังเพลงไป เร็วมากไม่มีอืด มาดูกล้องมองหลัง กล้องมองหลังนะครับ ปรับได้สามมุมมองนะครับ นะครับ โอเค เปิดฝาท้ายไปอยู่นะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ นี่นี่นี่นะครับ ปรับมุมมองได้นะครับ นี่ นี่ครับ โอเค ใช้งานง่าย รุ่นนี้เป็นไมค์แยกนะครับผม เวลาคุยโทรศัพท์เนี่ย เสียงชัดนะครับผม อ่า เวลาเรายกเลิกเต็มจอ เราก็กดลากมาตรงนี้นะครับ นี่ก็เต็มจอเข้าไปนะครับ นะ อยาก อยากให้มันชัด เราก็กดตรงสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม ความชัดไปที่ เจ็ดสองศูนย์พี นะครับ มันก็จะชัดให้ อัตโนมัติครับผม